สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่แบบว่าได้ยินกันบ่อยมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้บทสวดมหาจักรพรรดิค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นกระแสเลยก็ว่าได้นะ วันนี้เราก็จะมาดูกันให้ลึกขึ้นครับ ทั้งที่มาความหมาย ความเชื่อต่างๆ และก็แนวปฏิบัติด้วย คือรวบรวมมาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งบทความข้อมูลจากสำนักพิมพ์คำสอนจากครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่ประสบการณ์จากคนที่สวดจริง ๆ ในเว็บบอร์ดก็มีครับ
ดีเลยค่ะ จะได้เข้าใจกันชัดๆว่า เอ๊ะ บทสวดนี้คืออะไร ทำไมคนถึงนิยมสวดกัน แล้วมีอะไรที่เราควรจะรู้หรือพิจารณาเป็นพิเศษหรือเปล่า งั้นเริ่มที่ที่มาก่อนเลยดีกว่าค่ะ บทสวดนี้ใครเป็นคนแต่งขึ้นมาคะ
ท่านผู้รจนาคือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสแกที่อยุธยาครับ หลวงปู่ท่านเป็นพระที่เมตตาสูงมากๆ ปฏิบัติแบบเรียบง่ายจริงๆนะครับ มักน้อยสันโดษ แล้วก็มีเรื่องที่คนเล่ากันเยอะคือ ท่านไม่ออกจากวัดสแกเลย 30 กว่าปีสุดท้ายนะครับ เพื่อโปรดญาติโยมที่ไปหาท่านโดยเฉพาะเลย
โห 30 กว่าปีน่าเลื่อมใสมากค่ะ แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านแต่งบทสวดนี้ขึ้นมาคะ มันมีความพิเศษยังไง
จุดเด่นสำคัญอันนึงเลยนะครับ คือมาจากชมพูปฏิสูตรโดยตรง เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเนรมิตพระองค์เอง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเลยนะ เพื่อจะไปโปรดพญาชมพูบดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับหลวงปู่ดูท่านก็ดึงเอาแก่นตรงนี้มาใช้ เป็นการน้อมนำเอาพุทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆ แบบระดับครอบจักรวาลมาเป็นกำลังในการปฏิบัติของเรา ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับ ถ้าเทียบกับบทสวดอื่นๆ มีข้อมูลบางแหล่งบอกว่าชื่อเดิมจริงๆ อาจจะเรียบง่ายกว่านี้อีกครับ แบบบทบูชาพระอะไรทำนองนั้น
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการดึงพลังพุทธคุณแบบยิ่งใหญ่มาเลย แล้วความหมายหลักๆของบทสวดนี่สรุปสั้นๆได้ว่ายังไงคะ
ครับ หลักๆก็คือการนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัยอยู่แล้ว แล้วก็มีพระพุทธเจ้า5พระองค์ในกัปนี้ด้วย แล้วก็ยังระลึกถึงสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิพวกแก้ว7ประการนะครับ น้อมถึงพระศิวลีที่เป็นเลิศทางลาภ แล้วก็นมัสการพระบรมสารีริกธาตุทั่วทั้งจักรวาลเลย เรียกว่ารวมพลังงานดีๆไว้ในบทเดียวครับ
ฟังดูครอบคลุมมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่คนสนใจมากๆ คือเรื่องอานิสงส์หรือว่าผลที่ได้จากการสวด บางคนถึงกับเรียกว่าบทสวดเปลี่ยนชีวิตเลย อันนี้มีความเชื่อด้านไหนบ้างคะ
โอ้มีหลากหลายมากครับ ตั้งแต่เรื่องทั่วไปเลยเช่น ช่วยให้ชีวิตราบรื่นขึ้น อะไรที่ไม่ดีก็เบาลง หรือว่าช่วยเรื่องบารมี ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า แล้วก็แน่นอนเรื่องความสงบทางใจ การเกิดปัญญา อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการสวดมนต์อยู่แล้ว แต่จุดที่ผมว่าทำให้คนสนใจมากๆเลยนะ คือความเชื่อเรื่อง การปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวรกับการแผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณต่างๆ ครับ
การปรับภพภูมิ ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ มันเชื่อมกับการแผ่เมตตายังไงคะในความเชื่อนี้
ใช่ครับ คือเชื่อกันว่าพลังบุญที่เราสร้างจากการสวดเนี่ย พอเราแผ่อุทิศออกไป มันจะส่งไปถึงภพภูมิอื่นได้ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรหรือวิญญาณทั่วไป ให้เขาได้มารับส่วนบุญ อนุโมทนา แล้วก็อาจจะพ้นจากความทุกข์ หรือไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นได้ครับ
อ๋อ เหมือนเราช่วยเขาด้วยการสวดของเรา
ประมาณนั้นครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับที่หลวงปู่ดู่ท่านเองก็ใช้บทสวดนี้ในการอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ ด้วยนะ ท่านเคยพูดไว้ทำนองว่า ติดวัตถุมงคลก็ยังดีกว่าที่จะให้ไปติดวัตถุอัปมงคล
อ่าฮะ
คือเป็นเหมือนกุศโลบายให้คนเข้ามาสนใจการปฏิบัติธรรม ผ่านสิ่งที่จับต้องง่าย ๆ ก่อนครับ
เป็นแนวคิดที่น่าสนใจค่ะ แล้ววิธีสวดล่ะคะ มีขั้นตอนหรือว่าคำแนะนำพิเศษอะไรไหม
แนวทางทั่วไปก็จะมีการเตรียมตัวนิดหน่อยครับ อย่างตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วก็ถ้าทำได้ก็สมาทานศีลห้า แล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ อย่างหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู แล้วก็ขอขมาพระรัตนตรัย จากนั้นก็เริ่มสวดบทหลักเลย บางทีก็มีแนะนำให้สวดตามกำลังวันเกิดนะครับ
อ๋อ ที่ว่าวันอาทิตย์ 6 จบ จันทร์ 15 จบ อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หรือบางทีก็มีแนะนำเวลาสวด เช่น2ทุ่มครึ่ง 20.30 เพราะเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ภพภูมิเปิดอะไรแบบนี้ การเปิดเสียงสวดของครูบาอาจารย์คลอเบาๆไปด้วย ก็ช่วยเรื่องสมาธิได้ดีครับ หลายคนนิยมทำกัน
แล้วมีข้อห้ามหรือข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะ เวลาสวดบทนี้
มีคำแนะนำจากหลวงตามาครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ดูนะครับ ท่านสรุปไว้ 5 ข้อ คล้ายๆเป็นแนวปฏิบัติสำคัญ 1 คือ ห้ามรับอารมณ์ไม่ดีเข้ามา หรือส่งอารมณ์เสียออกไป คือรักษาใจเราให้ดี 2 คือ สวดได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานที่ 3 คือจะสวดในใจหรือออกเสียงก็ได้ แต่ถ้าสวดหลายคนก็พยายามให้เสียงมันเข้าจังหวะกันหน่อย
ค่ะ
4 คืออย่าสวดเสียงดังไปจะรบกวนคนอื่น อันนี้ก็เป็นมารยาทพื้นฐานอยู่แล้ว และข้อ 5สำคัญเลย คือพอสวดแล้วก็ให้สำรวม กายวาจาใจไม่ไปยุ่งเรื่องคนอื่น ไม่ไปจับผิดใคร ท่านใช้คำว่าให้รักษาจิตให้อยู่ในคลื่นจักรพรรดินะครับ
คลื่นจักรพรรดิหมายถึงยังไงคะ
คือสภาวะจิตที่มันนิ่งๆ มีกำลังสงบมั่นคง เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิคือมีสติรู้ตัวไม่หวั่นไหวง่าย ๆ นะครับ
เข้าใจค่ะ มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เห็นถามกันเยอะในเว็บบอร์ดอย่างในพันทิปก็มี คือสวดบทนี้แล้วจะเจอเรื่องลี้ลับจริงไหม จะสัมผัสอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นจริงหรือเปล่า อันนี้มองยังไงดีคะ
จากประสบการณ์ที่หลาย ๆ คนเล่ามานะครับ ก็มีความเป็นไปได้ครับ ที่อาจจะรับรู้ถึงภพภูมิอื่นที่เข้ามารอรับส่วนบุญ ซึ่งถ้ามองในมุมความเชื่อเรื่องการแผ่เมตตาเนี่ย มันก็สะท้อนถึงพลังของบทสวดนะ ไม่จำเป็นต้องมองว่าน่ากลัวเสมอไปนะครับ อาจจะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราได้ฝึกเมตตาจริง ๆ ตามหลักพรหมวิหาร 4 คือหวังดีกับทุกๆ ชีวิตไม่ว่าภพภูมิไหน
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือใจเราต้องมั่นคง ตั้งจิตแผ่เมตตาไป แต่ถ้าการรับรู้พวกนั้นมันรบกวนสมาธิเรามากไป เราก็สามารถอธิษฐานกำหนดขอบเขตได้ครับ เช่น เชิญให้มารับบุญในบริเวณที่ห่างออกไปหน่อย ไม่ต้องเข้ามาใกล้มาก เพื่อให้เรายังสวดได้อย่างสงบนะครับ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือบทสวดมหาจักรพรรดินี้ หลวงปู่ดู่ท่านรจนาขึ้นมา โดยมีที่มาจากพุทธานุภาพยิ่งใหญ่ในชมพูปติสูตร แล้วก็มีความเชื่อเรื่องอานิสงส์หลายอย่าง ทั้งทางโลกและที่เด่นๆ ก็คือเรื่องการปรับภพภูมิ การแผ่เมตตาให้สรรพวิญญาณ โดยเน้นที่การปฏิบัติด้วยใจที่แน่วแน่สม่ำเสมอ
ถูกต้องเลยครับ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ปาฏิหาริย์อย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่กระบวนการที่เราได้ฝึกจิตตัวเองนี่แหละ ให้มันมีสมาธิ มีความสงบ มีเมตตากรุณาผ่านการสวดการแผ่ส่วนบุญไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ตรงกับที่หลวงปู่ดู่ท่านเน้นย้ำตลอดว่า ถึงยังไงก็ขออย่าได้ทิ้งการปฏิบัติ การสวดมนต์ก็คือการปฏิบัติอย่างหนึ่งนั่นเองครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะคะว่า การที่เราฝึกฝนจิตใจตัวเอง ด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลก ต่อคนรอบข้าง หรือแม้แต่ต่อสิ่งที่มองไม่เห็นรอบตัวเราได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ